หายยะสวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกันทุกวันเป็นประจำกับการสรุปข่าวรายวันกันนะคะ ในวันนี้เนี่ยจะมีการปรับรูปแบบการนำเสนอนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าเราจะมาพูดถึงข่าวกันแบบเจาะลึกเป็นข่าวๆไปเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะจะเป็นเรื่องของเกมเกมนึงค่ะ ที่เปิดมานานนานนานมากๆแล้ว แต่จู่ๆเนี่ยก็กลับมีข่าวดังขึ้นมา นั่นก็คือเกม Roblox นั่นเองค่ะ และที่จู่ๆเกมนี้ดังขึ้นมาเนี่ย สาเหตุก็เกิดจากบริษัทที่เข้าสู่ตลาดหุ้น แถมยังพุ่งแรงแซงเจ้าเก่าๆอีกด้วยนะคะ รายละเอียดของข่าวนี้จะเป็นยังไงบ้าง ไปดูกันดีกว่าค่ะ วงการตลาดหุ้นนะคะ ถึงกับสั่นสะเทือนเลยทีเดียวกับหุ้นของบริษัทผู้สร้างแพลตฟอร์มเกม Roblox ที่เปิดซื้อขายในตลาดหุ้นสหรัฐได้ไม่ถึงวัน แล้วก็กระแสมันดีจัดจนทำให้ตัวบริษัทเนี่ยมีมูลค่าพุ่งไปถึง 40,000 ล้านดอลลาร์เลยทีเดียวสำหรับเกม Roblox นะคะ นั่นคือเกมแพลตฟอร์มออนไลน์จากประเทศสหรัฐอเมริกา เริ่มเปิดให้บริการครั้งแรกตั้งแต่ปี 2006 ค่ะ จุดเด่นของ Roblox นะคะ ก็คือภาพกราฟิกตัวละครที่เป็นตัวเหลี่ยมๆแล้วก็เน้นความสนุกระหว่างผู้เล่นหลายคน โดยผู้เล่นแต่ละคนนะคะ จะสร้างตัวละครของตัวเองขึ้นมา และก็เข้าไปร่วมเล่นเกมที่ผู้เล่นคนอื่นสร้างขึ้น หรือเราจะสร้างเกมของเราขึ้นมาเองก็ได้นะคะ และก็ให้คนอื่นเข้ามาเล่นได้ นอกจากนี้นะคะยังสามารถใช้เงินจริงๆในการซื้อขายไอเทมภายในเกมได้อีกด้วย และด้วยความที่ตัวเกมสามารถสร้างสรรค์ออกมาได้แบบแทบจะไม่มีข้อจำกัดเลย เราจะได้เห็นโหมดต่างๆ มากมายที่ถูกสร้างโดยผู้เล่นทั่วโลกแล้วค่ะ ทั้งจากภาพยนตร์และก็ซีรีส์ชื่อดังอย่างแฮร์รี่พอตเตอร์หรือว่าแอนิเมะที่ได้รับความนิยมไปทั่วโลกอย่าง Demon Slayer เป็นต้น และเหตุผลหลักๆที่ทำให้ตัวเกมได้รับความนิยมสูงขึ้นนะคะ นั่นก็เพราะโควิด -19 ที่ทำให้หลายๆ คนอยู่บ้านกัน และนั่นนะคะก็ทำให้ยอดผู้ใช้งานต่อเดือนเนี่ยสูงขึ้นกว่าปีก่อนๆตั้ง 75%เลยทีเดียว และด้วยสาเหตุที่กล่าวมาทั้งหมดนั่นเองนะคะทำให้เหล่านักลงทุนเนี่ยเล็งเห็นถึงคุณค่าของบริษัท จนทำให้ราคาของหุ้นเนี่ยดีดตัวพุ่งแรงแซงยักษ์ใหญ่อย่าง EA Ubisoft แล้วก็ Take-Two ไปแบบไม่เห็นฝุ่นเลยล่ะค่ะ และเรื่องราวมันก็เป็นเช่นนี้นั่นเองค่ะ ไหนมีใครเล่น Roblox บ้างไหมคะ คอมเมนต์แสดงตัวกันหน่อยนะ และถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ รวมถึงติดตามพวกเรา AIS eSports เอาไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าพวกเราเนี่ยจะมาอัปเดตข่าวสารและก็เรื่องราวต่างๆในวงการเกมกันแบบรายวันเลย รวมถึงมีการจัดอันดับท็อป 5 แล้วก็เทคนิคการเล่นเกมต่างๆโน่นนั่นนี่ด้วยนะคะ ครบรสครบเครื่องขนาดนี้เพื่อนๆต้องห้ามพลาดกันแล้วนะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่นะคะทุกคนไฮยา